น้ำตกแม่ยะ ป้ายโคตรใหญ่เลย <laughs> 600 เมตร เฮ้ยถือว่าเยอะอยู่นะ ตอนนี้เหลือประมาณ 300 เมตรนะครับ ก็ประมาณนี้ น้ำตกแม่ยะน้ำลึก2 เมตรคณะปกติ ระวังลื่น ไปไม่รอเลย
กดแต่โทรศัพท์เรา
ฮะ
กดแต่โทรศัพท์เรา
หาที่แคมปิ้งอยู่
เขาบอกห้ามลงหรือเปล่า
ไม่ห้าม ใหญ่มาก ที่คนอยู่ใกล้ๆต้นตะเคียนนี่ใหญ่มากนะ ใหญ่จริง ใหญ่ น้ำตกใหญ่จริงวะ เลยนะ เฮ้ย ถ่ายไหม เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาเดี๋ยวล่วง โอ้ ประวัติน้ำตกแม่ยะเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยอยู่ในเทือกเขาดอน ต้นกำเนิดน้ำตกแม่ยะมาจากลำห้วยหลายสาย ขุนลำห้วยแม่ยะห้วยหลวงห้วยอ้อมโอ้ไหลห้วย ไหลออกแม่น้ำปิง น้ำตกแม่ยะสูงนับเป็นชั้นมี32ชั้นความสูง280 เมตร สูงระดับน้ำทะเล585 เมตร ป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณ เป็นที่ท่องเที่ยว เรามาถึงข้างล่างแล้ว ไปหาอะไรกินก่อน ที่นี่มีของกินนะ
มีเฉพาะข้างล่าง
มี
ใช่ใช่ต้องเดินขึ้นไป600 เมตรเนี่ยลงมา
สั่งได้แล้วเขาจะไปส่งฟรี
จริงเหรอสั่งได้ด้วย
ใช่ สั่งได้แล้วเขาจะไปส่งที่น้ำตกฟรีเลย
อ๋อ เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป
ใช่
เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง ข้าวโป่ง มาเธอเรียกข้าวเลย
ไม่รู้อะ
ข้าวโป่ง พริกไส้กรอกนี่ใหญ่มาก
มีไส้อั่ว
ขนมจีบ น้ำมันปิ้ง เฮ้ย เครื่องใน
มะพร้าวเย็นไหมจ้าช่วยหน่อยลูก
ครับ
ช่วยสักหน่อยละเจ้า
ใช่ครับ
มะพร้าวเย็นๆจ้า
ทานข้าวก่อนได้นะคะ
เดี๋ยวถ่าย กินอะไรดีวะ
ร้อนๆลูกมะพร้าวเย็นๆจ้าข้าวโพดมาจ้าลูกร้อนๆเลยลูก
ข้าวโพด อันนี้มันม่วงอะครับ
จ้า
มันม่วง
เอามาจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมานะครับ นี่อาหารเยอะอยู่นะ ของกินอะ นี่ไส้อั่ว
เนี่ยเมื่ อกี้ดูน่ากินจัง
นะหมด
พวกที่สวนผัก
อะไร ถุงเท้า คลิป น้ำตกแม่ยะก็ประมาณนี้ครับ